สวัสดีครับมหาเชฟ Channel ครับ วันนี้นะครับ ที่เกาหลีใต้อากาศร้อนอบอ้าวมากครับ เข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับพี่น้องเอาเว้าภาษาอีสานนะมันจังสิ มันจังสิ ได้บรรยากาศได้ feel เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเว้าภาษาไทยกับ เว้าไทยเนี่ยตกลาวเนี่ยว่าเป็นหยังเนาะครับ พ่อสิได้รู้เรื่องกันครับมหาเชฟ เดี๋ยวนี้ครับ อยู่ในเกาหลีใต้ กินอย่างมันเป็นครั้งแรกไป จิบแมทนะครับเดี๋ยวนี้กำลังอยู่สวนสาธารณะนะครับพี่น้อง สวนสาธารณะ วันนี้ประเด็นก็คือว่าผมจะมาทำคลิป พอดีมีเพื่อน ที่เป็นตม.อยู่นะครับที่เกาหลีใต้เนี่ย นะ เคยถามเขาว่า ทำยังไงจะให้ผ่านตม.แล้วปัจจัยหลักสำคัญอะไรที่ตม.ถึงเรียก อ่าบางคนก็บอกติดตม.จะได้ไปเข้าในห้องเย็นนะครับ ติดตม.สอบสัมภาษณ์ หลายชั่วโมงบางคนคัน มีเอกสารมีโปรไฟล์มีหยังพร้อมก็ ผ่านออกไปได้ง่ายๆนะครับแต่มันไม่ใช่เหมือนบางคนครับแต่ไม่ได้เตรียมความพร้อมมา กะว่า สีมาเอาโชคช่วยนะครับ มันก็เป็นส่วนอย่างหนึ่งถ้าเขาคุณไม่โดนเรียกเนี่ย ขันบ่เอิญ ตม.เอิญนะครับ ในการเช็คอิน เขาอยู่สนามบินอินชอนนะครับ ถ้าไม่โดนเรียกเนี่ยก็ถือว่าดวงดีนะครับแต่ถ้าโดนเรียกแล้วทำยังไงถึงจะให้ผ่านตม.นี่มันเป็น สิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมมาไม่ใช่มาซื้อเงินเสียค่าตั๋วมาสองสามหมื่น แต่ว่าเราต้องมาเสียเงินทิ้งไปนะครับ ก็เสียดายโอกาสนะครับ การเตรียมตัวมานะครับสำหรับคนที่ ไม่มีวีนะครับ แล้วที่จะเข้ามาต้องกรอก เค อี ที เอ นะครับให้พร้อมนะครับ การตรวจโรคโควิด ก็ดีนะครับ ก็ต้อง ตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะครับ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แบบให้ดีนะครับ แล้วก็ตอนตรวจโควิดแล้วก็มีวัคซีนพาสปอร์ตนี่ก็ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ไม่ใช่มาตกม้าตายนะครับ แต่ว่าเกาหลีเขาไม่ดูนะครับแต่สนามบินที่ไทยนี่ต้องดูนะครับ การฉีดวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ คุณมีหลักฐานการันตีว่าคุณได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบแล้วนะครับ สองเข็มขึ้นไปนะครับ แล้วปัจจัยอันนี้พีคเลยก็คือว่า มันหมดสมัยที่ว่าจะแต่งตัวดีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับว่าสมัยนี้โปรไฟล์คือเอกสารที่คุณต้องเตรียมมาให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ การทำงานแหล่งที่มาของเงินนะครับ เงินที่เจ้าเตรียมโตมาเนี่ยสำคัญนะครับบางคนก็ติดแล้วก็เปิดได้นะครับ อย่าง นี่ครับผู้เบียร์นะครับ สามารถกับมาติดด้วยกันแต่ว่าก็แก้ได้หรือว่าบางคนที่เป็นดาวลงดาราเห็นไหมครับ แต่งตัวมาดีๆนะครับถือตัวมาเอื้อนเบิดครับของห้องเย็นเบิด คุณนุ่ยมู่นี่ครับที่เขามานะครับ สำคัญคือบางคนเนี่ยแต่งตัวธรรมดาเนี่ย บ่เอื้อนก็มีนะครับยังมูผมเนี่ยบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยเขามานะครับ แต่ว่าก็กรอกแค่ที่เอนะครับต้องกรอกเขามานะครับ ขันเจ้านอกจากสิมายื่นวีซ่านะครับ ยื่นขอวีซ่าแล้วเอกสารขั้นตอนเนี่ย ต้องไปติดต่อกับสถานทูตสถานทูตก็สิแนะนำอยู่แล้วนะครับเนาะช่วงนี้ว่ามีอย่างแน่ ที่ที่ใช้ในการเดินทางในการเข้ามาเกาหลีใต้นะครับ ช่วงนี้ก็เสียงรบกวน หลายอยู่เด้อครับพี่น้อง เสียงจักกะจันครับมันหนาร้อนแล้วครับเข้าหนาร้อนแล้ว เมื่อนี้ก็วันที่นะลืมบอกวันที่เนาะ บอกไปบอกมากก็ลืมมือลืมเว้นเราก็ได้วันที่ยี่สิบแปดครับเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้าเนาะ วันที่ยี่สิบแปดนะครับช่วงนี้ จักรจันทร์ก็ยังห้องละงมอยู่ครับผมมาอยู่สวนครับมาปั่นจักรยานเล่นก็เลยมาเฮ็ดคลิปว่า ตม.เขาพิจารณาจังได นะครับ ก็คือ เฮ็ดจังไดก็ได้บ่ให้เขาสงสัยเจ้านะครับ คันเฮ็ดล่อล่อๆเนี่ย ในการเขามาด่านนะ แล้วก็เช็คอิน อยู่ที่สนามบินอินชอนเขาก็เอื้อนเขาไปแน่นอนครับ ปัจจัยหลักก็คือ ช่วงนี้เหมาะแก่การมาบ่ผมว่ามันบ่มีหยังนะครับช่วงนี้ ขันมาก็มาเที่ยวทะเลไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี้ซื่อๆนะครับแล้วโควิด มันกะ บ่เป็นตามานะครับ คันหน้าหนาวนี่ช่วงมาท่องเที่ยวอยากมานั่นมานี่หรือว่ามีคนเชิญเข้ามาก็โอเคครับ จะผ่านได้ง่ายอยู่ครับช่วงนี้ ปัจจัยหลักๆก็คือว่าเจ้าต้องเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะครับ เพื่อที่ว่าจะผ่านตม.เมื่อเขาตรวจแล้วว่า บ่มี สิ่งที่ ข้อสงสัยได้ว่าเจ้า ไม่เฮ็ดนอกเหนือจากนั้นบ่นะเขาเขามาสงสัยเขามาเจ้าเนี่ยตอบคำถามหรือปัญหาใดบ่ นะครับคือสำคัญก็จะหวังว่าสิมาเอาโชคข้างหลายนะครับ กับเพื่อน้ำเนี่ยถ้าเขาถามสอบสัมภาษณ์เอกสารเขาเตรียมมาพร้อมโปรไฟล์มาเงินเดือน เอาเงินมาเท่าไหร่ ฐานของเงินเดือนอิหยังนั่นมา หลักฐานมาเจ้ามีงานมีหยังอ่ะรับรองที่แน่ชัดนะครับอันนี้ในกรณีผมสิเว้าเกี่ยวกับอันนี้นะครับ อันเรื่องอันผู้ยื่นวีซ่านี่ต่างหากนะครับ ผู้ใดอยาก อยากรู้คลิปเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าก็ไปเบิ่งนะครับ ว่าการยื่นวีซ่านะครับยื่น อี เซเว่น ก็ดีหรือวีซ่าติดตามก็ดีนะครับ อี เก้า ก็ดีหรือว่าที่เชิญ ผู้มีวีซ่านี่เชิญญาติพี่น้องเขามาในเกาหลีนี่ ต้องยื่นนะครับ ประสบการณ์ผมในการยื่นวีซ่าผมยื่นมาแล้วนะครับห้าครั้งนะครับ กับห้าที่ทำงานด้วยกันในเกาหลีใต้นะครับ ยื่นที่แรกของผม มา อี เซเว่น นี้สามครั้งนะครับนี่ครั้งที่สามแล้วก็ยื่น ซี โฟร์ มาในตำแหน่งนะครับ มา ดูงานนะครับวีซ่า ซี โฟร์ มาดูงานหรือมาทดลองงานนั่นเองนะครับ อยู่สองครั้งนะครับเคยอยู่ปูซานมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ซอนโฮอิเตวอน อยู่อินซานนะครับโกยาง แล้วก็ล่าสุดนี่ มาอยู่ที่ฮงแดครับ พี่น้อง นั่นแหละครับปัจจัยหลักๆเจ้าก็จะเฮ็ดให้เขาสงสัยหลายในการเข้ามาในเกาหลีใต้นะครับ เขาสำคัญเลยว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นบางคนมันคือบ่เอิ้นนั่นนะครับ ถ้าเขาที่สงสัยคนนี้เออ แต่งตัวดีนั่นเขามานี่มาเฮ็ดอีหยังนอเขาก็เอิ้นนะครับ ซุ่มเอิ้นครับ บางคนโชคดีเขาบ่เอิ้นเจ้าก็ผ่านแต่ว่าคันโชคบ่ดีคันเขาเอิ้นแล้วเนี่ย เรียกตัวมาแล้วเนี่ย เขาสัมภาษณ์เข้าห้องเย็นนี่เฮ็ดจั่งใดสิผ่านได้นี่คือ ต้องเตรียมตัวมาครับ บ่แม่นว่าสิมันซื้อตั๋วแล้วเข้ามาเลยเนี่ยเนี่ยครับต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมมาเนี่ยจักหน่อย หลักฐานนี่คือพกมาหลายๆครับหลักฐานเนี่ย หลักฐานที่ต้องพกมามีอะไรบ้างก็คือเราแปลมาเลยครับ เอามาติดกระเป๋าไว้ล่ะสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนวุฒิการศึกษา ที่ทำงานของคุณนะครับ แล้วก็หลักฐานที่คุณเช่าที่พัก ที่คุณไปท่องเที่ยวมันจะมีอะไรบ้างแล้วมากี่วันเนี่ยก็ชัดเจนแล้วก็ปิ้นสำคัญคือปิ้นตั๋วเครื่องบินกลับนะครับ ไม่เขาเบิ้งพร้อมว่ามือใดนะครับเราสงสัยแล้วอันนี้ยื่นให้ดูอันนี้นะฉันจะไปตรงนี้ไปตรงนี้หรือถ้ามีเพื่อนที่ เชิญเข้ามามันง่ายนะครับ นี่ก็คือสำคัญเลยนะครับ เราเตรียมตัวมาให้พร้อมครับเพราะว่าเราเสียเงินซื้อค่าตั๋วมาแพงแล้วไปกลับกะ สองสามหมื่นแล้วนะครับ อย่าเสียโอกาสมองตรงนี้ไปให้เตรียมพร้อมเล็กน้อยแน่ครับ นะครับอันนี้คือขอฝากนะปัจจัยหลักๆคือเขาเกิดความสงสัยเขาก็ต้องถามนะครับ เราใช้จังใดเนี่ยเจ้าสิชี้ให้ ความสงสัยให้ตม.ได้สำคัญเลยครับนี่ มีหมู่ผมนะครับ ที่เป็นตม.แต่ว่าเขาไม่เห็นผมว่าคือมาดูเขาจำได้เขาเช็คข้อมูลได้ว่าเขามาดูเขาเว้าภาษาเกาหลีใส่มาหมู่นี้แต่ว่าเขามาดูเราก็ลืมกรอกข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลคือใบที่มาถึงประเทศเขานะ อะไรไว้คาร์ดนะครับ การ์ดนะใบสีเหลืองนะครับน้อยๆอ่าอยู่ที่สนามบินอินชอนต้องมากรอกมายื่นนะครับผมก็ลืมขั้นตอนเนาะ เขาออกโดนๆยังได้เขาออก เทียหนึ่งว่าเขาตั้งหารอบแล้วยังจำบ่ได้อยู่บางเทียมันก็หลงๆลืมๆครับแล้วก็ทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับบรรยากาศก็ร้อนๆขออนุญาตนะครับ ไปออกกำลังกายครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่สุขคนครับ มหาเชฟล่าแล้วฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันได้เด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ไปหาจับจักรจันทร์ไปกวายกันครับ สวัสดีครับ